พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับ ทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับผม วันนี้นะครับจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการระงับไปแห่งคดีอาญานะครับผม หมายความว่าสิทธิในการนำคดีอาญานะครับย่อมระงับไปตามมาตราที่ สามสิบเก้า แห่งวิธีพิจารณาความอาญานะครับผม เช่นนะครับผม อนุหนึ่งนะครับ โดยความตายผู้กระทำความผิดนะครับผม การตายแล้วการสิ้นสุดลงผู้กระทำความผิดนะครับผมถือว่าไม่สามารถนำคดีอาญามาฟ้องได้แล้วนะครับ อนุสองครับ โดยความผิดส่วนตัวนะครับ เมื่อได้ร้องทุกข์นะครับผม แล้วก็ถอน ฟ้องหรือยอมความกันโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าความผิดส่วนตัวนะครับผม ความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะครับผม เช่นความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะครับผมห้ามไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนแล้ว แล้วก็ทำยอมกันนะครับผม ก็ ถือว่าเป็นความผิดส่วนตัวนะครับผม สามารถทำให้คดีอาญาระงับไปได้ครับ เมื่อคดีเลิกกันตามมาตราสามสิบเจ็ดนะครับ อาจจะเป็นการเลิกกันใน เป็นการนะครับผม เป็นการขออภัยครับ เป็นการเลิกกันใน กรณีที่ พนักงานฝ่ายปกครองนะครับได้การเทียบปรับให้ถูกต้องตามกฎหมายครับผม เมื่อมีคำพิพากษาเด็ดขาดในความผิดซึ่งได้ฟ้องนะครับผม ก็หมายความว่า ศาลมีคำพิพากษาเด็ดขาดแล้วครับผม ไม่ว่าจะพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดนะครับ ให้จำคุกหรือว่ามีคำพิพากษายกฟ้องนะครับผม ยกฟ้องของโจทก์นะครับผม ยกผลประโยชน์ให้จำเลยอะไรแบบนี้ครับผม ห้านะครับ เมื่อมีกฎหมายออกภายหลังนะครับ การกระทำความผิดยกเลิกความผิดเช่นนั้นนะครับผม เช่นนะครับผม การตัดไม้นะครับผมเป็นความผิดนะครับผม แต่ต่อมาออกกฎหมายว่า แล้วจำเลยอยู่ในคุกอยู่ครับผม แล้ว ตอนหลังออกกฎหมายมานะครับผมว่าการตัดไม้บางชนิดนะครับ ไม่เป็นความผิดนะครับ แสดงว่าจำเลยตัดไม้นะครับผม ออกในภายหลังว่าไม่เป็นความผิดก็ต้องปล่อยจำเลยไปนะครับผม เมื่อคดีขาดอายุความนะครับผมถ้าไม่ได้นำจำเลยมาฟ้องต่อศาลหรือว่าต่อพนักงานอัยการนะครับผม ภายในกำหนดนะครับผม อ่าถือว่าขาดอายุความครับเมื่อมีกฎหมายยกเว้นโทษนะครับผม ซึ่งมีกฎหมายนะครับผมออกพระราชบัญญัติหรือกฤษฎีกาพระราชกำหนดออกมาภายหลังครับผมให้มีให้ความให้กฎหมายนั้นไม่มีความผิดอีกต่อไปครับผม หรือยกเว้นโทษให้นะครับผม ถือว่าอ่าก็ก็ถือว่าสิ้นสุดอ่าของ คดีนะครับผมไม่สามารถนำมาฟ้องได้ครับผม ผมสุดท้ายนี้นะครับผมทนายความดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดรเกียรติศักดิ์ ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับขอกล่าวกับท่านว่านะครับผมหากท่านไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับ ขอบคุณขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความ ในทีมดรเกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับ ขอกล่าวกับท่านว่านะครับผม สวัสดีครับ